เป็นหยังน้อ
อืมห้าจุก
อ่ะคืออาการแบบนี้น้อเป็นหยังน้อ
จุก
จุกหยัง
จุกน้ำแดง
กับอีหยังอีก
อืมขนม
กินอีหยังมาแหน่
กับสปาเกต
เอาเว้าแฮงๆบ่ได้ยิน กินหยังมาแหน่
ว่า
สิอ้วกแล้ว ตายแล้วคานแล้ว สปาเกตตี้ กับน้ำแดงหนึ่งแก้ว น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย คานลงแล้ว โอ้ย จุกหลาย ไปปั่นจักรยานไป มันบ่ไหวเตี่ยไหนเปิดท้องมึงดู จุกคักบ่
จุกค่ะจุกเนี่ย้
โอ จุกคัก โอ้ยตายบ่ไหวแล้ว โอ้ย นอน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  ไหนเบิ่งดูเบิ่งหน้าดู โอ้ยตายตาย ฮะ